ว่าเห็นชอบการผลิตแพทย์เพิ่มเติมในระยะที่2นะครับตั้งแต่พ.ศ. 2565 ถึง 2570 เพื่อผลิตแพทย์จำนวน 13,000 คนเศษ
ครับ
อันนี้เขาตั้งใจเอาไว้จะผลิตเพิ่มประมาณนี้โดยจะผูกพันจนนักศึกษาแพทย์รุ่นสุดท้ายจบในปีการศึกษา 2576 นะฮะ ซึ่งตรงนี้ครับจะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแพทย์และการกระจายแพทย์ตลอดจนขยายศักยภาพการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขส่งเสริมให้ไทยเป็น medical hub นะครับเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันและหารายได้ให้กับประเทศไทยด้วย ซึ่งถ้าเราดูกันจริงๆในประเทศไทยของเราก็น่าจะเป็นพื้นที่ดึงดูดทางด้านแพทย์ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
อืม ครับ
ถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะจะมีทั้งคนกัมพูชา คนจาก เมียนมา
อืม
ผู้ที่ มีฐานะในระดับหนึ่ง บินมา
ศึกษาที่นี่
ใช่มาไม่ใช่ มารักษาที่ประเทศไทย
อืม
หรือว่าสังเกตง่ายๆอย่างจังหวัดจันทบุรีของเราที่ตั้งสถานีเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อผมสังเกตเห็นป้ายหลายๆหลายๆที่ในโรงพยาบาลจะมีภาษากัมพูชาภาษาจีน
อ่าอ่า ใช่ใช่ เนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเป็นส่วนหนึ่งที่ว่า
อืม
เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่าศักยภาพของทางด้านแพทย์ของไทย
อืม
ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกคือก็ยังขาดแคลนอยู่
อืม
นะฮะแล้วก็อาจจะมีกระจุกตัวอยู่ในแค่บางพื้นที่นะ
ครับ
การผลิตแพทย์จำนวน 13,000นี่จริงๆจริงๆอาจจะไม่พอด้วยซ้ำใช่ไหม
พอไหมครับ <chuckles> อืม อาจจะเป็นเฟสแรกแล้วก็
เออ ใช่ใช่
เดี๋ยวน่าจะเป็นแผนระยะต่อไป
อ่ะยังไงก็
อืม
บอกน้องๆนะครับเป็นเส้นทางมีเส้นทางให้เดินอยู่นะ
ครับ
หลากหลายอาชีพเยอะแยะมากเลยในช่วงยุคนี้
อืม ครับ
นะครับก็ต้องเลือกกันดู